ครับ ตอนนี้กำลัง เร่งประกอบเครื่องอยู่นะครับ ทีนี้มาดู เป็นเครื่องรุ่นนี้นะครับ เฟือง จะอยู่ท้ายเครื่องนะครับ ก็จะมี mark ข้อเหวี่ยงตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ กับ เฟืองพ่วงตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ <coughs> ปกติถ้าเป็น TDC mark ตัวนี้จะหมุนมาชนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมตั้ง ปั๊มอยู่ mark ปั๊มจะอยู่ตรงนี้ นะครับเห็นขีดเล็กๆนะฮะ อันนี้คือ mark ปั๊มนะครับ ลูกสูบก็จะขยับลงประมาณ 12 องศาก่อนศูนย์ไตหมุนนะครับ เดี๋ยวจะหมุน TDC ขึ้นมาก่อน ก็ เจอมือ <coughs> ตอนแรกก็ ดูที่ พูเล่นะครับ ดูไปดูมาปรากฏว่า mark ที่พูเล่มันเคลื่อนนะครับ โอเค อันนี้ ลูกสูบขึ้นสุดพอดีนะครับลูกสูบขึ้นสุดแล้ว mark สองตัวนี้ตรง นะครับ ทีนี้ mark ที่พูเล่นะครับ ไม่ตรงนะครับ เพราะว่า เห็นไหมฮะ นี่จะเป็น mark TDC ตรงนี้นะฮะไม่ตรงนะครับ ของที่อยู่คูเล่ขยับมาอยู่ตรงนี้นะครับคนละเรื่องเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าคูเล่หน้าเป็นแบบ มีอย่างการสะเทือนนะครับ อาจจะเกิดการสึกหรอจากการใช้งานครับ ใช้ไปนานๆแล้ว มันเคลื่อนนะครับคูเล่ตัวนี้กับ ตัวนอกกับตัวในมันไม่ได้ยึดติดกันนะครับ มีซีลยางตรงกลางนะครับ อาจจะเกิดการ ชำรุดจากการใช้งานครับ mark มันเลยไม่ตรงนะครับนะ คนละเรื่องเลยนะครับ mark ตัวนี้ กับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น TDC นะครับ พิเศษก็คือปลอกสูบ รุ่นนี้มันจะ ขยับได้นะครับ ก็โอเค mark ตรงนะครับ ครับตอนนี้ mark ปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับเฟืองพ่วง ก็เดี๋ยวไล่ประกอบไปเรื่อยๆนะครับ